วันนี้อากาศโปร่งนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหฝนไม่ตกผมวันนี้ไม่ได้ไปตกปรากฏนะฮะวันนี้มาจัดหนูกันดีกว่าท่านผู้ชมโอ้ยต้องบอกเลยว่ารอยอลังการเลยฮะตรงนี้ท่านผู้ชมมาดูฮะดูดูดูนี่นี่ท่านผู้ชมดูรอยมันนะท่านผู้ชมเนี่ยดูรอยมันหากินกันนะท่านผู้ชมนี่ฮะรอยวิ่งออกนี่นะครับผมเนี่ยมามาทางนี้ต่อนะฮะในอีกครับผมโอ้โห เนี่ยเนี่ยดูรอยขุดคุยกินนะผมเนี่ยรอยวิ่งเป็นทางเลยท่านผู้ชมจัดนี่มาละหนึ่งหลังนะผมตรงนู้นอีกหนึ่งหลังนะฮะเชือกแดงๆนะผมเนี่ยฮะ มาทางนี้อีกหนึ่งหลังนะท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูดูรอยทางรอยหากินเขานะผมเนี่ยฮะ ดูฮะดูรอยวิ่งโอ้โหนี่ฮะนี่อีกนี่อีกท่านผู้ชมโอ้โหดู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 รอยทางมานี่ฮะวิ่งลงรูนี้นะผมนะฮะวิ่งลอดออกไปนี่นะผมเนี่ยนะฮะนี่ฮะจัดตรงนี้อีกหลังหนึ่งท่านผู้ชมรอยตรงนี้เลยแหละจริงๆนะครับผมนะตรงนี้จัดไว้สี่หลังนะผมช่างจะเดินไปดูตรงนู้นตรงนู้นมีอีกเปล่านะฮะถ้าเราไม่มีก็เอาแค่สี่หลังอ่าถ้ามีเดี๋ยวผมจะดักไว้อีกนะอ่ะเรามาลุ้นกันตอนคืนผมโอเคฮะตอนนี้ประมาณสองทุ่มนะครับผมเนี่ยฮะช่างว่านะคืนเนี่ยมันจะต้องมีตัวแน่นอนท่านผู้ชมนะเพราะรอยมันสวยจัดท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ลงไว้ห้าหลังนะครับผมเนี่ยฮะ จุดที่เรารีวิวไว้เนี่ยมันมีอยู่สี่หลังนะช่างว่ายังไงมันต้องมีตัวโดนแน่นอนไปลุยกันเลยท่านผู้ชมมาลองดูซิ มันจะมีไหมนะครับผมเนี่ย หลังแรกอยู่แถวแถวนี้นะท่านผู้ชมนะหลังแรกช่างเอาออกมาห่างๆเลยนะท่านผู้ชมหลังแรกเป็นไงหลังแรกอ่ะหลังแรกยังนะครับผมนะช่างเห็นมันมีรอย เรียบๆอย่างนี้นะผมนะอ่าไป ดูข้างหน้านะผม ข้างหน้าเนี่ยช่างว่ารู้เรื่องแน่นอนสี่หลังนะที่รีวิวกันไว้นะฮะมา ลองดูสิ มันจะมีตัวโดนไหมช่างว่าไม่น่าพลาดนะครับผมเนี่ยมาลองดู มีไหมมีไหมหลังแรกหลังแรกครับผมเนี่ยฮะเป็นไง ยังเงียบครับผมหลังที่สอง หลังที่สองออกไหมหลังที่สองก็ยังนะครับผมเนี่ยฮะยังไม่มีตัวออกมาเลยหลังที่สามเป็นไงหลังที่สามยังเงียบหลังที่สี่อ้าวท่านผู้ชมโดนครับผมนี่ครับโอ้โห หงายท้องเก่งครับผมนี่ครับโอ้โหชมนี่ครับหงายท้องแอแล่เลยท่านผู้ชมครับโอ้โห ดูเถอะท่านผู้ชมดูตัวโอ้โหจำหนับท่านผู้ชม น้ำหอมช่างสายล่าผมฉีดเข้าไปฮะสองทีหนึ่งสองนี่ครับ บอกแล้วมันไม่พลาดหรอกครับอย่างนี้ฮะ อ้าวโอเคท่านผู้ชมแต้มแรกนะครับผมเนี่ยฮะอ่าสำหรับค่ำคืนนี้ผมเดี๋ยวเช้าเราก็ดูกันอีกนะทีนะท่านผู้ชมดูนะตัวใหญ่ฝักแขนผมอีกนะผมโอ้โหสุดยอดครับผมไปจัดไปผมดูกันตอนเช้าฮะดูกันตอนเช้ากันบ้างนะท่านผู้ชมแล้วเมื่อคืนที่เก็บไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมมาจุดเดียวใส่ไว้ห้าหลังกันเลยนะท่านผู้ชมนะฮะไปไปลองดูกันเช้ามามันจะมีไหมจุดเดียวนะครับผมเนี่ย ไปลุยมาลองดูสิตรงนี้บ้างเนี่ยตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นนะสี่หลังนะหลังนี้เป็นไงหลังนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย หลังนี้อ้าวเฮ้ยหลังนี้ลั่น อ้าวลั่นแต่ไม่อยู่ท่านผู้ชมเนี่ยโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยเฮ้ย อืม พลาดได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนท่านผู้ชมมีรอยขนไหม เดี๋ยว เฮ้ยมันเหมือนเข้าหลังกลับแฮะท่านผู้ชม อ้าวโอ้โหเฮ้ย <laughs> โอ้โหเข้าหลังกลับได้ไงวะเนี่ยหลังแรกพลาดไปท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห เสียของเลยท่านผู้ชมไปดูต่อฮะหลังแรกนะครับผมเนี่ยหลังแรกอยู่นี่หลังแรก หลังแรก เงียบนะครับผมเนี่ยฮะอ่าจุดนี้เราเก็บไปแล้วนะเมื่อคืนนี้หลังที่สองฮะหลังที่สองเงียบครับผมหลังที่สามเป็นไง หลังที่สาม ไม่มีนะครับผมหลังสี่หลังสี่โอ้แสดงว่าเกลี้ยงเลยนะครับผมตรงนี้ฮะ <laughs> จุดนี้สี่หลังนะครับผมเนี่ยเมื่อคืนนี้เก็บไปแล้วนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหจุดนู้นมีอยู่หลังนึงลั่นแต่ไม่โดนผมนะสงสัยเข้าหลังขับผมปีนเข้าหลังกลับนะอ่านี่ครับผมในฮะสนใจนะครับผมเนี่ยฮะ น้ำหอมดักหนูช่างสายล่าผมนะฮะสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ